คนเฮามนุษย์เกิดแก่เจ็บต๋ายบ่ว่าญิงจายไผบ่ป๊นได้ ปอดับจิตต๋ายหายใจ๋บ่ได้ บ่ว่าลาวไทยมั่นเงี้ยว ต่างทำพิธีบ่มีกฎเลี้ยว อุทิศบุญหื้อส่งไป ญาติปี้น้องเปื้อนป้องใก้ไก๋ต่างปากั๋นไป ตึงอาหน้าป้า บางคนก็ไปหมอกหื้อหันหน้ามาจ้วยเกียมดา บ่จ้วยเกียมดาสักนิด จิบ่าจิแฮงบ่แยงพินิจ บ่คิดจ้วยด้วยก๋านงาน ลางพ่องนั่นบ่จ้วยเยียะก๋าน หมอกไปฮ่วมงานถ้านั่งกิ๋นข้าว ลางคนนั่นนามานั่งผ่อเฝ้าบ่าแก้วไฮโลและไพ่ บ่จ้วยก๋านหยัง นั่งเล่นแต่ไพ่จ๋นเถิงสวงแจ้งเลิกลา บางคนนั่นใจ๋อู้มุสา เป๋นว่าเปิ้นมาเปื้อโชว์เสื้อผ้าใส่ชุดสีดำแบกหลังเว้าหน้า บางคนนั่นนาอย่างฟิตนุ่งเตี่ยวสีดำและดูมิดชิดแต่ฮัดขาปี้บ่อาย จับลางคนนั่นดีล้ำเหลือหลาย ใหญ่น้อยญิงจายปากั๋นนั่งไหว้ ฮับศีลฟังธรรมองค์คำตี้ไหว้อภิธรรมาตังเจ็ด ฟังสวดฟังธรรมจ๋นใก้จะเสร็จ ปากั๋นหยาดน้ำแผ่บุญ หยาดหาคนต๋ายส่งกุศลหนุนผู้ต๋ายได้บุญกุศลตี้สร้าง บางคนอยู่ไก๋น้ำใจ๋มากกว้างมาฮ่วมฮอมตานมากนัก เจ้าภาพดีใจ๋บ่ได้อาภัพ ญาติอุดหนุนด้วยจ้วยงาน บางคนนั่นยามวันไปก๋านมาสู่บ้านงานปอดึกเตี้ยงค่อน เพราะว่าดวงไทยมีใจ๋ใฝ่อ้อนอยากกิ๋นลาบซ่าเครื่องใน หันเปิ้นเยียะจิ้นอยู่ตัดตี้ไหนปังหล่นไปปาดเอามาซ่า บางคนนั่นนาเถิงกับนั่งท่ากิ๋นลาบก่อนแจ้งจิ่งเมือ ลางคนนั่นบ่ดีล้ำเหลือลักเกิบเปิ้นเมือเอาไปไว้บ้าน เกิบตั๋วสุบมาถอดไว้เหียหั้น ย้อนว่าเกิบมันเก่านัก เซาะเปลี่ยนเกิบงามตี้เจ้ามันพักนั่งอยู่บนบ้านงานปอย หันเกิบเปิ้นดีมันมีใจ๋ขอยก็เลยมากอยเปลี่ยนเอาไปบ้าน บางคนเปิ้นดีบ่มีผ่านญาณบ่เยียะเอ็นยานขี้คร้านมาจ้วยเยียะกิ๋น บ่เกยสะต้านเสิร์ฟอาหารหื้อหมู่คนตึงข้าวและน้ำบ่หื้อขัดสนเอาสู่หมู่คนมาฮ่วมงานหั้น พ่องก็ล่ำไปใค่เอาให้ดันมาผานเจ้างานแต๊ๆ ตึงพริกและเกลือบ่แขว่นหอมแย่เข้ามาหยองยื้อลักไปจิ้นงัวจิ้นหมูตึงบ่อายไผเอาหลอดหัวไปใส่ตู้ตี้บ้าน บ่กั๋วไผจานินตากล่าวต้านผ่านเจ้าภาพงานบ่น้อย บางคนก็มาหน้าหมองต่ำก้อยแสนตุ๊กโศกห้อยอุลายามมีจีวิตเกยได้ละสามาขาบสู่มาสากศพเปื้อนบ้าน บางคนนื้อสูนัดจู้ต่างบ้านมาปะในงานบ้านศพดำน้ำยิกมือปากั๋นไปลบในตีมืดอันปอดคน คงบ่ต้องบอกเรื่องเหตุเรื่องผลว่าเขาสองคนไปเยียะหยังหั้น บางคนนั่นนาตาใสแว่นๆลักพอแม่เฮือนห่างแค้วย้อนว่าเมียตั๋วบ่งามกำแล้วตึงดำต่ำตุ้ยบ่เลา ก็เลยแต่งมาลักพอเมียเขาเมียตั๋วบ่เลาเมาเมียเจ้าบ้าน
เมาเมียเจ้าบ้าน